แม็ก Fuel นะคะ ตัวนี้เป็นชุดแต่งใหม่เลยนะคะทำสีเดียวกับตัวรถนั่นเองค่ะ ตัวปรับไฟฟ้านะคะ และพร้อมปุ่มดันหลังนั่นเองนะคะ และพร้อมกับเบรก Brembo สีเขียวสะท้อนแสงแบบนี้ด้านหลังเป็นของ AKC นั่นเองนะคะ เป็นตัวชุดแต่งใหม่ของเรา สวัสดีค่ะ มาเจอกับแจนนะคะ มารีวิว Everest กันค่ะวันนี้นะคะ มาดูตัวนี้เลยค่ะ EVEREST WILDTRAK นะคะ หนึ่งแปดเก้าเก้า ค่ะ ค่าตัวของเขา ตัวนี้ Black Edition มาก ๆ เลยนะคะ ตัวนี้แต่งอะไรบ้างนะคะ มาพร้อมกับชุดแต่ง AKC นะไปดูกันเลยค่ะ ตัวนี้นี่เลยเปลี่ยนกระจังหน้าค่ะ ทั้งยวงเลยเป็น FORD แบบ FORD แบบ วี หก Raptor พร้อม mini light นะคะ สีส้มนะคะ สาม จุดแบบนี้ ครอบไฟเลี้ยวให้เรียบร้อยแล้ว Daytime Running Light ของเขานะคะ เป็นลูกแก้วนะคะ Matrix แอล อี ดี นั่นเองค่ะ ปรับได้ต่อองศาพวงมาลัยนั่นเองนะคะ แล้วก็สัญลักษณ์ Wildtrak ค่ะ ที่เพิ่มขึ้นมาจากตัว Everest นั่นเองนะคะอ่ะและชุดแต่งค่ะ ตัวนี้นะคะ AKC เคยเห็นกันหรือเปล่า ตัวนี้เป็นชุดแต่งใหม่เลยนะคะทำสีเดียวกับตัวรถนั่นเองค่ะ ไปดูในส่วนของด้านข้างกันเลยดีกว่า ตัวนี้นะคะ นี่ซุ้มล้อเล็กๆค่ะ สี่ นิ้วนะคะ พอประมาณช่วงล่างไม่ได้ยกค่ะ ส่วนล้อแม็กและยางค่ะ เป็นล้อแม็ก Fuel นะคะ ของแท้เลย รัดด้วยยางโตโยต้านะคะ Open Country นะคะ ตัวนี้เป็น All Terrain ขับได้ดีในทุกสภาพผิวถนนนั่นเองเลย เท่มาก ๆ เลยนะคะ และพร้อมกับเบรก Brembo สีเขียวสะท้อนแสงแบบนี้พร้อมกับจานเบรกนะคะ ที่ใหญ่ขึ้นนั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะยางอยู่ที่ สองหกห้า นะคะ ห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบ ค่ะ เท่มาก ๆ เลยค่ะ ขอบอก อ่ะด้านข้างนะคะ ตัว rack หลังคานะคะ เราทำเป็นสีดำติดฟิล์มเรียบร้อยแล้ว ครอบมือจับกันเล็บกันรอยนะคะ สัญลักษณ์ Wildtrak และตัวบันไดข้างนะคะ แบบเซาะร่องน้ำนะคะ แล้วก็ตัวนี้เลยสีโครเมียมมาจากโรงงานนั่นเองค่ะ มาในส่วนด้านท้ายกันนะคะ ไฟค่ะเป็น signature ของเรานะคะ ตัวนี้ใส่ครอบไฟในส่วนของครอบไฟเลี้ยวให้เรียบร้อย กันกระแทกได้ในระดับหนึ่งและใส่ตัวครอบตัวนี้ค่ะ ตอนเปิดนะคะจะมีแสงไฟออกมาจากคำว่าเอเวอเรสต์นั่นเองค่ะ สวยงามมากๆอ่ะสัญลักษณ์ Wildtrak และในส่วนของสเกิร์ตค่ะ ตัวนี้ค่ะ ด้านหน้าและด้านหลังเป็นของ AKC นั่นเองนะคะ เป็นตัวชุดแต่งใหม่ของเราและท่อหลอกซ้ายขวาสี่เหลี่ยมแบบนี้เลยค่ะ ตัวนี้เท่นะคะ ใครชอบนะคะ ตัว Wildtrak ขับ สี่ นะคะ แบบนี้ก็จัดได้เลยนะคะ สวยงามมีสไตล์ค่ะ เป็นแบบ Black Edition นะคะ ทั้งคันเลย ด้านในสวยงามมาก ๆ เลยค่ะ มีไฟ Ambient Light นะคะ สีฟ้าแบบนี้เบาะนะคะ เป็นเบาะผ้า เป็นเบาะหนังนะคะ แล้วก็มีสัญลักษณ์ Wildtrak นะคะ พร้อมกับตัวปรับไฟฟ้านะคะ และพร้อมปุ่มดันหลังนั่นเองนะคะ อ่าและในส่วนหน้าจอค่ะ หน้าจอแสดงผล แปด นิ้วนะคะ พวงมาลัยไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ พร้อม multifunction พร้อมในส่วนของหน้าจอนะคะ ก็ สิบสอง นิ้วเลยนะคะ แล้วเชื่อมต่อค่ะด้วย Apple CarPlay Android Auto นะคะ และแถมยังชาร์จแบตได้แบบ Wireless Charger นะคะ และ Type A Type C นั่นเองค่ะ พร้อมพิเศษเลยค่ะ เกียร์ e-shifter และปรับนะคะ ในส่วนของโหมดต่างๆ ในการขับขี่ และเบรกไฟฟ้าด้วยค่ะ และตัวนี้เลยค่ะ ไฟออโต้ค่ะ ปรับได้นะคะ ทั้งไฟหน้าจอและไฟด้านหน้านะคะ แล้วก็ปุ่ม Start Engine นะคะ ทางด้านประตูค่ะ ก็ปรับไฟฟ้าทั้งหมดแล้วนี่เองนะคะ พร้อมกับด้ายสีส้มนะคะ สวยงามทีเดียวเชียวค่ะ นี่เลย bi-turbo ของเรา Wildtrak Everest นะคะ ตัวนี้ขอนำเสนอเลยนะคะ Black Edition ใครชอบตัวนี้นะคะ โทรมาหาแจนได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง หก สอง หก สอง สาม นะคะ แอดเบอร์ไลน์ขึ้นค่ะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปแล้วก็สวัสดีค่ะ